Throw step
สวัสดีครับ คู่นี้มาเจอกับรถถังกับเหนือธรณีนะครับ ตอนนั้นรถถังยังเวทยังไม่ใหญ่นะครับเนาะทักทายมาเลยดูมันครับคู่นี้มัน
Said there was a little bit of smack
มาเลยครับ ถังตบซ้ายตบขวาเตะขวาเข้าไปรถถัง
at the end of the
ตอนนี้คืนด้วยแข้งขวาครับยาวๆสูงกว่านะครับ ชัดเจนต่อยซ้ายเข้าไปครับเหนือธรณี
corner.
รถถังไม่หวั่นครับตบซ้ายเข้าไปครับลำตัวเตะซ้ายเข้าไปครับถีบออกไปครับถีบพื้นมาถีบพื้นครับมาทันกันครับอาวุธเตะซ้ายเคลียร์ไป
Into the ropes.
มาครับมา
Very good with the left
เตะขวาเข้าไปครับ
wild.
โอ้ยเล่นของคมครับเหนือนี่ศอกมานะครับศอกไม่แต่ไม่ถึงรถถังครับโอ้ถีบหน้าจังหวะนี้ครับมากล้าเหลือเกินครับเหนือเหนือธรณีมาถีบหน้ารถถังครับ มารถถังบอกมามาเลยชูกำปั้นขึ้นแล้วครับพร้อมหัวครับโอ้ยซัดศอกซ้ายครับไม่ถึงครับติดก่อนครับมาไม่งั้นมีเป็นเรื่องครับแยกออกครับมาเตะซ้ายเข้าไปครับทักทายเบาๆถีบออกไปเหนือถีบคืนโอ้ถีบหน้าอีกแล้วครับมาจังหวะนี้กล้าอีกแล้วครับถีบหน้าถังรถถังถังบอกมารอจังหวะเอาคืนครับเตะซ้ายเบาๆเตะขวาไม่ถึงครับโดนเตะแข้งขวาคืนตบซ้ายมาครับมายับยับต่อยเข้าไปซ้ายขวาโดนโดนไหมไม่ไม่โดนครับโดนเป็นเรื่องครับหมัดเร็วนะครับรถถังในหมัดใช้ไว้ใจได้นะครับมาเอาต่อครับทำอะไรไม่ได้แยกออกมาจังหวะนี้หวดขวาครับเหนือเขานี่ไม่น่าจะไม่แรงเท่าไหร่ครับเตะซ้ายไปครับรถถังแต่แกชักศอกครับเหนือเขานี่มาเล่นของคมอีกแล้วครับตบซ้ายตบซ้ายครับรถถังบี้ทำอะไรไม่ได้แยกออกครับมาครับมาถีบออกไปครับนี่ลงไปเข็นไปลงไปนอนกับพื้นแล้วครับมาครับโอ้โหรถถังตบซ้ายไปทิ้งตบขวาดองแทงเข้าไปตีเข้าไปเน้นๆครับทำไมตีขวาขึ้นมาไม่ทำอะไรไม่ได้แยกครับกรรมการแยกครับโอ้จังหวะนี้เตะเสืองขึ้นมาครับเหนือธรณีโดนตบซ้ายตบขวาไม่หมัดรถถังแน่นอนนะครับใช้ไว้ใจได้เตะขวาถึงทีครับถีบออกไปครับเตะซ้ายออกมาครับเตะขวาเหนือธรณีเตะซ้ายคืนมามามาไม่หวั่นครับต่อยซ้ายจิ้มลำตัวครับลงมาโอ้โหประงกหัวแล้วครับรถถังเอาเรื่องครับดึงออกมาจังหวะนี้สวยครับโอ้โหสวยสวยเตะขวาขึ้นมาเสียเหลี่ยมมาเตะคืนครับมาเอาถังไปลงไหนเตะนะรถถังเตะโดนเตะครับเสียบคืนเสียบราคาครับไม่ทำให้เห็นมาดึงหัวเกงครับเดินตบซ้ายไปทียังไงยังไงครับมาที่เตะขวาไปทีดองเตะมาเตะคืนครับ มา หมดยกที่หนึ่งครับตัวปั้นเลยดอกนี้มา ต่อต่อยกที่สองครับ ไปเอาละครับต้นยกด้วย ตบซ้ายตบขวาหมัดรถถังนี่ไว้ใจได้นะครับไป ทั้งหมัดทั้งเข่าครับ หมัดทั้งแข้งแหมเข็นลงแล้วเนี่ย หลายก้าวเหลือเกินครับกรรมการเตือนมารถถังไม่สนครับ มาโดดใส่กันเลยครับมา มีเท่าไหร่ใส่หมดนี่ครับโคตรสวยจริงครับดอกนี้ ดึงลงไปเลยนะครับ มาครับมา เสียบมาเดี๋ยวมีเข่ายาวครับยกเป็นถึงเสียบคืนไม่กลัวที่ไหนครับเสียบคืนโอ้โห สองดอกดอกนี้สามดอกมา คืนหมดครับโดดมาอีกแล้วไปคืนครับรถถังโน้มลงมา โน้มลงมา โน้มลงมาตีโอ้โหสวย สวยงามครับ มวยไทย สลับเข่าแทงซ้ายครับเดี๋ยวนี่ดอกนี้ รถถังจะเอาลงไปนอนนี่ครับนี่ครับมาหัวนอกเชือกไปเลยครับ ตัวเล็กแต่ว่าแข็งนะครับแข็งแรงมากครับถัง มา เดินเข้ามาใส่เข่าเลยครับเนี่ยนี่ถังไม่สนครับผลักไว้ตบซ้ายทีเสียบมาซ้ายแล้วครับซ้ายเห็น ดึงเสียบ เหลี่ยมดีกว่าครับรถถังไม่จับได้เปรียบครับ เอาวงในเป็นได้ตีทุกทีตีออกไปครับตบขวาขึ้นรถถัง ยังไงครับ เสียบจมูกกระถังนี่แล้วครับ เอาเอารถถังเหลี่ยม ดีกว่าครับเอามา มาส่วนต่อครับเสียบคืนยาวๆครับไม่ยกเป็นถึงครับเนี่ยตอนนี้ ตัวสูงยาวรถถังไม่กลัวครับมาเสียบคืนเตะไปเลยครับโอ้ดอกนี้ครับโดนจับขา เกี่ยล่างครับมามาถึงเขาโยนเข่าแล้วครับเสียบ มารถถังหมดไฟแล้วครับมามา มาเลยเสียบต่อยครับ เสียบต่อยครับมาเสียบต่อยครับมี หมัดนะครับรถถัง ไปไม่ถึงทำอะไรไม่ชัดเจนครับ มาเคลียร์ออกครับถีบ เสียบ มันไงเหนือนี่มาโดดเข่าทุกลูก เสียบคืน เสียบมา สวยงามครับ มาถามว่ามาเดินอย่างเดียวครับ มาเดินอย่างเดียวสองดอกดอกนี้ครับมา หัวโยกเลยครับเดี๋ยวเขานี่ แต่ไม่กลัวครับพี่เกียร์เดินใส่เขาอย่างเดียวไอ้โอ้โห ถังเสียบคืนครับ แน่นอนครับมา ตบซ้ายไม่ถึงโดนเข่าครับนี่มันยกเข่าถึงเลยครับเตะขวาไปทิ้งรถถังโดนครับเตะซ้ายไม่ถึง มาเตะซ้ายเบาๆครับโดนจิ้มลำตัวครับ เอา นิ่งเปล่าครับเตะซ้ายมา รถถังเดินนะครับคราวนี้ เอา โอ้ยโดนดอกนี้ครับมา โอ้โหดอกนี้สวยงามมาลงไปนอนครับน่าจะโดนลิ้นปี่ครับ ลุกไม่ขึ้นครับรถถังเป็นฝ่ายเอาชนะไปนะครับ